เป็นไงบ้างฮะสำหรับโครงการในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆแต้วก็เคยร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับมาราธอนเนี่ยหลายครั้งนะคะ แต่ว่าสำหรับครั้งนี้เป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็ดูมีกิมมิคที่น่าสนใจมากๆที่สำคัญก็เป็นการทำความดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติด้วยค่ะ
อืม
แต้วคิดว่าอย่างที่พี่จ๋าพูดคือเราทุกคนในที่นี้เป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการที่จะสื่อสารออกไป
ครับ
หรือพูดได้สื่อสารได้นั่นเองแล้วแต้วคิดว่าตรงนี้เราน่าจะมาช่วยคนที่เขาได้โอกาสแล้วก็ขาดในเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ กีฬาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเหมือนเป็นภาษาสากลที่ทำให้คนเนี่ยหันมาเห็นความสำคัญ แล้วก็ความสามารถของคนที่เขาอาจจะพิการทางการได้ยินนะคะ
ครับผม
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ ที่จะส่งเสริมให้เขาเนี่ยขึ้นมามีบทบาทในสังคมแล้วแต้วคิดว่า
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่หลาย ๆ องค์กรมาร่วมกัน แต่ว่าอะไรก็ขาดไม่ได้เท่ากับการที่เราจะสื่อสารออกไป แล้วก็ หันมาเรียนรู้ภาษามือ ซึ่งแต้วว่าก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องเลยนะฮะเราจะได้มีความเข้าใจนะฮะแล้วก็เรียนรู้ภาษามือเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับไปทางด้านของ